สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือว่าเออมามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เนาะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะคือจ๋าจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ใครนะคะหลายท่านนะคะจ๋าก็เชื่อว่าหลายท่านเลยก็ขออภัยด้วยนะคะก็จะมีเสียงไก่อย่างนี้เนาะอยู่บ้านนอกเรานะคะก็คือว่า จ๋าเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะเป็นเหมือนจ๋านะคะนั่นก็คือว่าช่องนะคะก็คือว่าใส่แท็กไม่ได้เปลี่ยน รูป หน้าปกนะคะรูปหน้าปกแล้วก็ จะเป็นพวกใส่แท็กใส่คำอธิบายอะไรอย่างเงี้ย มาที่หน้าสตูดิโอเนาะจะทำไม่ได้หรือว่าจะกำหนด ช่องสำหรับเด็กอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะมันมันจะเป็น เหตุผลที่ว่า มันมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะเป็น ที่ระบบนะคะหรือว่า จะเป็นที่คลิปของเราเองหรือว่าช่องของเราเองนะคะอันนี้จ๋าก็ของตัวจ๋าเองเนาะก็มีมีในช่วงในช่องของ ปาโลมานะคะจะมีข้อความนะคะขึ้นตรงหัวสีฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะตัวเล็กๆจะบอกว่าจะมี creator เนาะเข้ามาตรวจสอบคลิปของเรานะคะการสร้างรายได้ของเราเนาะว่าแต่ละคลิปอ่ะของเรามันจะเป็นยังไงนะคะจะถูกหรือเปล่าจะเหมาะสมกับ ผู้ผู้กำหนดโฆษณาเนาะผู้ที่จะจ้างเราโฆษณาหรือเปล่านะคะอ่าหลังจากที่มีข้อความนี้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะช่องของจ๋าเนาะก็ ทำการบันทึกไม่ได้เลยนะคะในหน้าสตูดิโอคือว่าลงคลิปไปแล้วคือว่าเราจะมาเปลี่ยนหน้าปกหรืออะไรอย่างเงี้ย ใส่แท็กอะไรอย่างเงี้ยมันมันบันทึกไม่ได้เลยนะคะอ่าจ๋าก็เลยหาวิธีดูนะคะก็เลยอ่ามีมีการแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอ่าก็เลยเลยมันมันมันจะมีวิธีการอยู่นะคะ คือเราไม่ได้ไปทำอะไรนะคะแต่ช่วงที่ว่าอ่า creator อ่ะเขาเข้ามาตรวจสอบเนาะคลิปคลิปบางคลิปอ่ะมันจะขึ้นสีเหลืองนะคะอ่า ถ้าเราถ้า creator เข้ามาตรวจสอบแล้วอ่ะเราลงคลิปอะไรออกไปอ่ะ มันเขาจะตัดสินใจเลยนะคะว่าจะเป็นเขียวเป็นเหลืองอย่างนี้นะคะหรือว่าอ่า ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้เลยนะคะก็คือว่าที่จ๋าลงคลิปไปเนาะเมื่อวานก็คือจะขึ้นเป็นตัว เอส แล้วก็มีขีดอย่างนี้ใช่ไหมก็คือว่าขีดลงคือว่าไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะคะแล้วก็วันนี้ติดเหลืองนะคะ จ๋าไอคลิปที่จ๋าทำเนาะช่องของจ๋าทำตอนแรกอะ่ะจ๋าจะทำเกี่ยวกับเอ่อหวยเนาะอ่าแล้วจ๋าก็ไปไล่ดูคลิปหลังๆอ่ะของจ๋าจากที่มันเป็นสีเขียวหมดเนาะก็จะมีติดเหลืองอยู่ประมาณอ่าสามสี่คลิปนะคะของเพื่อนๆนะคะถ้าใครที่แบบว่ากดบันทึกไม่ได้อะไรเงี้ยคือ creator เข้ามาตรวจสอบนะคะตรวจสอบคลิปของเราช่องของเราแล้วก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูตรวจสอบดูคลิปย้อนหลังนะคะ มันจะติดเหลืองหรือเปล่านะคะแต่ของจ๋าติดเหลืองอยู่ สามสี่ คลิปนี่แหละอืม เดี๋ยวจ๋าก็ต้องไปทำการแก้ไขนะคะแต่ว่าคลิปใหม่อ่ะ ที่ช่องของจ๋าที่ทำเกี่ยวกับหวยเนาะคลิปใหม่ของจ๋าเนาะมันมันจะติดเหลืองหมดเลยนะคะที่ที่ที่จ๋าลงเกี่ยวกับหวยนะคะดังนั้นจ๋าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะที่ติดตามเรื่องหวยของจ๋าเนาะเพราะว่า ช่องอ่ะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้การปิดช่องก็คือให้เวลาเขามาตรวจสอบเราก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันใหม่นะคะว่าจะแก้ไขอะไรได้ยังไงนะคะอ่าวันนี้นะคะ แล้วอีกอย่างนะคะตัวตัวคาดอะที่ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อะอืมอันนั้นอะลบออกนะคะจะจะลบออกเพราะว่า ถึงเราปล่อยไปอะ เราก็ไม่ได้อะไรนะคะเอ่อแต่บางครั้งนะคะเราจะเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าอาจจะมีผลกับช่องเรานะแต่ว่าคนที่เข้ามานะคะติดตามเรื่องของอการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยกับจ๋าเนาะเดี๋ยวจ๋าก็จะค่อยๆแก้ไขอะไรไปเดี๋ยวจ๋าจะกลับมาให้ ชุด เด็ดต่อไปนะคะ อ่ะวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาอยู่เหมือนจ๋ามีเนาะ ที่บอกว่า ช่องอ่ะ อ่ะกดบันทึกไม่ได้หลังจากที่เข้าไปเปลี่ยน คำอธิบายอะไรพวกนี้แล้วก็ไปใส่รูปหน้าปกแล้วมันจะบันทึกไม่ได้เนาะอ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วยเนาะอ่า เดี๋ยวจ๋าจะมีตัวอย่างนะคะ เนี่ย อ่าเดี๋ยว ตอนแรกเพื่อนๆอะที่ไปอัปโหลดคลิปในหน้าหน้าหน้า YouTube ใช่ไหมอ่าเพื่อนๆเข้าไปจากการไปอัปโหลดคลิปที่หน้า YouTube เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆอ่ะใส่ข้อความใช่ไหมใส่ข้อความทั้งหมดอ่ะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะก็อย่างเช่นถ้าจ๋าไปเนาะแล้วคลิปคลิปเนี้ย จ๋าเขียนไว้ว่า อ่า อะไรอ่ะกินไม่หยุดลดน้ำหนักตัวด่วนอย่างของพี่มะยมเนาะจ๋าก็จะเว้นวรรคไว้ว่าคำว่า Golden Retriever เนี่ยจ๋าจะยังไม่ใส่เนาะคือว่าจ๋าจะอัปโหลดไปเลยจ๋าจะใส่ข้อความแค่หน่อยเดียวแล้วจ๋าจะอัปโหลดไว้ก่อนนะคะเสร็จนะคะ พออัปโหลดเสร็จอ่าเพื่อนๆก็เออเขาเรียกตบตบแต่งรูปอ่ะเออแต่งแต่งรูปภาพ ให้เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วนะคะเข้ามาที่หน้า YouTube Studio เนาะที่หลายๆท่านมีปัญหาคือเข้ามาที่หน้า YouTube Studio แล้วมันอ่ามัน บันทึกอะไรไม่ได้หลังจากที่ใส่ แก้ไขใส่แท็กใส่อะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เนาะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้อีกหนึ่งช่องของจ๋าเนาะก็ขอฝากด้วยเนาะก็เป็นช่องจ๊ะจ๋าเหมือนกันนะคะก็คือว่าช่องเนี้ยจ๋ายังสร้างรายได้ไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือว่าอ่าเป็นเหมือนกันนะคะคำว่าบันทึกอ่ะ คือมันไม่ขึ้นสีเข้มนะคะก็คือว่าเราจะทำอะไรแล้วก็กดบันทึกไม่ได้เนาะอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะที่จ๋าบอกไว้ตอนแรกว่าไปอัปโหลดคลิปใช่ไหมเขียนให้หมดนะคะเขียนไม่หมดเนาะ หยุดตรงคำว่าพี่มะยมนะคะเสร็จคำว่า Golden Retriever จ๋าจะยังไม่พิมพ์นะคะพอมาเข้าหน้านี้นะคะเพื่อนๆอ่ะ ตรงเนี้ยนะคะ ชื่อเนาะเราก็มาพิมพ์ต่อนะคะคำว่า Golden Retriever นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์ต่อเลย Golden Retriever นะคะ อย่าเออต้องมีคำเพิ่มไปอ่ะ เออ แล้วตรงเนี้ยตรงดินสอเนาะ เราก็ลอกตามปกติเลยนะคะ ขออภัยนะคะ อ่าเรา เราก็ลอกตามปกติเลยนะคะ สำหรับตรงนี้เนาะก็ลอกเหมือนจากข้างบนนะคะ เซตนะคะ อ่า อีกช่องอ่ะที่จะเปิดสร้างรายได้ได้เนาะมันจะมีรูปคนอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อจากคำว่าสาธารณะเนาะจะมีรูปคนที่ว่าจะให้ตั้งว่าสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่สิบแปดปีอะไรประมาณเนี้ยจะมีอยู่นะคะ บางช่องจะไม่มีเนาะอืม แต่ช่องเนี้ยที่จ๋ายังสร้างรายได้ไม่ได้เนาะมันจะไม่มีนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แท็กเพื่อนๆอย่าใส่นะคะ ถ้าเพื่อนๆกดแท็กปุ๊บคำว่าบันทึกจะไม่ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆที่สำคัญนะคะ ก็จะมีแต่คำว่าชื่อดินสอแล้วก็จะมีรูปคนอยู่ตรงนี้ที่ว่าให้ให้เป็นแบบว่าสำหรับเด็กหรือว่าอ่าอายุอะไร อายุสิบแปดปีหรือน้อยกว่าสิบแปดปีเสร็จเนาะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มากด เปลี่ยนแปลงรูปภาพเนาะเพื่อนๆรูปภาพที่เพื่อนๆแต่งอ่ะเพื่อนๆก็เอามาลงเหมือนปกตินะคะ ก็กดไปแล้วก็เลือกรูปภาพมาปกติเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครทำตามที่จ๋าบอกเนาะคำว่าบันทึกจะกดได้นะคะ แต่ว่า เพียงแค่ว่าเราอย่าไปกดคำว่าแท็กนะคะ ใส่แท็กอ่ะก็คือเรายกเว้นไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่า จ๋าก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะคะ แต่คำว่าใส่แท็กอะเรากดไปปุ๊บอะ ก็คือว่าคำว่าบันทึกมันจะบันทึกไม่ได้ แต่ถ้าถ้าใครทำเหมือนจ๋าเนาะที่ว่าอัพตั้งแต่อัพโหลดคลิปมาใช่ไหมอัพโหลดคลิปแล้วเราอย่าเพิ่งใส่ คำอธิบายหมดเนาะก็เหมือนว่าเราจะเว้นไว้สักสองสามคำนะคะคำต่อท้ายนะไม่ใช่คำนำหน้าหรืออะไรอย่างนี้ ต้องเป็นคำต่อท้ายเหมือนว่า จ๋าเหลือคำว่าพี่มะยมไว้นะคะแล้วจ๋าก็มาเข้าสตูดิโอแล้วจ๋าก็พิมพ์เพิ่มไปอ่ะแล้วคำว่าบันทึกมันจะบันทึกได้ อันนี้จ๋าทำมาแล้วนะคะ อ่ะ แล้วอย่างอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วอย่างสมมุติว่า ถ้าช่องของ เพื่อนๆเนาะอย่างช่องของจ๋า ทำเกี่ยวกับคลิปหวยเนาะแล้วคราวเนี้ย มันมัน มันมีปัญหาอ่ะ จ๋าก็ลงคลิปหวยไปอีกก็ติดเหลืองอ่ะแต่ว่าจ๋าไปลงคลิปแบบ บ้านๆเนาะอย่างอ่าคลิปการทำสมุนไพรรักษาโรคอะไรประมาณนี้หรือว่า เกี่ยวกับอ่าพี่มะยมโกลเด้นอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นเขียวหมดนะคะ ถ้าสร้างรายได้ได้แล้วเนาะจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าจ๋าลงคลิป คลิป หวยอ่ะ จะติดเหลืองนะคะกับอ่าไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆที่ที่ทำได้แล้วนะคะ ตามที่จ๋าแนะนำไปเนาะแล้วติดเหลืองอะ่ะ เออเพื่อนๆต้องลองแก้ไขคลิปของตัวเองนะคะ ลองเปลี่ยนแปลงคลิปไปก่อนเนาะให้ผ่านพ้นช่วงที่ creator เข้ามาตรวจสอบช่องของเราไปนิดนึงนะคะ ก็อ่ายังไงนะคะ เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนแปลงดูนะคะ เปลี่ยนแปลงอ่าช่องตัวเองดูก่อนเนาะอ่าลองอย่างถ้าจ๋าลองทำเรื่องหวยแล้วอ่ามีมีแบบว่าไม่เหมาะสมกับผู้ลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลอง เปลี่ยนไปแบบ ไปหาปูหาปลานะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอีกหน่อยเนาะจ๋าก็ไปทำเกษตรแล้ว เดี๋ยวจ๋าก็ คงจะลงแบบ เกษตรกันไปนะคะ อันนี้เนาะจ๋าก็มาแนะนำนะคะว่า ลองทำอย่างนี้ดูเนาะหลายท่านนะคะก็อาจจะ เครียดเนาะเออสร้างรายได้เปิดสร้างรายได้แล้วแล้วแล้วมันมันไม่มีรายได้เข้ามาเนาะเราก็เครียดมันจ๋าก็เครียดนะคะ ก็อ่าต้องมีแนวทางของเราอะเออลองคิดดูนะคะ แต่ถ้าใครที่ว่าบันทึกไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองลองเปลี่ยนแปลงเหมือนที่จ๋าเปลี่ยนแปลงเนาะก็ช่วงนี้นะคะ creator เข้ามาตรวจสอบช่องของจ๋าก็มาตรวจสอบเหมือนกันเนาะอ่า ยังไงนะคะจ๋าก็ต้องลองเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อที่จะรักษา ระดับผู้ติดตามไว้นะคะ ก็อย่าเพิ่ง ลดน้อยถอยลงนะคะสำหรับผู้ติดตามเนาะจ๋าก็ขอเวลานิดนึงนะคะ ก็คือว่ามันต้องมีการแก้ไขนิดนึงเนาะก็ให้เวลาจ๋าแล้วก็ให้เวลาทาง คุณ YouTube ด้วยเนาะที่แล้วก็ให้เวลาของ creator ที่ต้องเข้ามาตรวจสอบช่องด้วยนะคะ อ่าก็คือว่า อย่างเรามีความสุขในการที่จะทำอะไรก็เออลองทำดูนะคะ แล้วก็ ช่วงเนี้ยก็ติดอะไรนิดนึงก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆยังรอนะคะ แล้วก็ยังคงออยู่เป็นกำลังใจให้จ๋านะคะจ๋าก็ขอขอเวลาขอโอกาสนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไง กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ และพยายามจะ รักษา ระดับ ผู้ติดตามของจ๋าให้ยั่งยืนนะคะ ก็ยังไงจ๋าก็ขอฝากช่องของจ๋าไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ